สัมมนาผ่าน Zoom คลิปผู้ช่วยตัวแทนและผู้บริหารด้วย
YouTube ต้าพบประกัน
ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเรา
ท่านผอ.เกษมนะครับผมในประเด็นหัวข้อเจาะประเด็นกับโซน7
ทำไมเราต้องมีคลิปผู้ช่วยตัวแทนและผู้บริหารล่ะพี่ต้า มันช่วยอะไรเราได้
ช่วยได้แน่นอนนะคุณแอลครับในขั้นตอนการขายและตอนการบริหารนะครับมีอะไรที่เราทำซ้ำบ้างไหมครับ
โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะ ซ้ำๆ
เอาเรื่องของงานขายเลยครับผมเวลาเราไปคุยกับลูกค้านะครับเราทำอะไรซ้ำๆบ้างครับ
แผนประกันเลยค่ะพี่ต้า
อย่างเดียวไหม
ไม่ค่ะ
อะไรครับผม
ประกันสุขภาพค่ะ
นะครับสมมติประกันสุขภาพเอา Healthy ดีแล้วกันนะครับพูดรอบเดียวไหม
ไม่ค่ะ
โอ้โหไม่คิดเลยนะครับ
ไม่คิดค่ะ เพราะว่าตัวเจอมาแล้วค่ะว่าพูดอย่างต่ำ3รอบต่อลูกค้า 1ราย
3 รอบ อ๋อนี่คือซ้ำแล้วใช่ไหมครับ
ซ้ำแล้วค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราช่วยได้ครับ
ในส่วนของผู้บริหารเนี่ยมีอะไรต้องใช้ซ้ำๆบ้างไหมคะ
แน่นอนนะครับในการ recruit นะครับผมทีมงานนะก็ต้องพูดเรื่องของรายได้เรื่องของระบบการทำงาน job description ต่างๆอันนี้ก็ต้องซ้ำเหมือนกันนะครับและอย่างหนึ่งคือเรื่องของการใช้งานแอปด้วยต่างๆนานาครับ
ทำคลิป YouTube อะมาตั้งนานแล้วทั้งหมดอะค่ะกี่คลิปนะคะ
ครับ ดูจากภาพเลยนะครับ477 คลิปนะครับข้อดีคือมีความหลากหลายนะครับผมข้อจำกัดคืออะไรทราบไหมครับ
ไม่ทราบ
เปรียบเทียบกับคุณแอลครับผม1วันมีกี่นาที
1วันมี 1,440 นาที
เอา60คูณ24ชั่วโมงนะครับผมแล้วสมมติคลิปหนึ่งผมใช้เวลา3นาทีพอนะครับผมก็มีทั้งหมดนะครับ 1,431 นาทีเท่ากับว่าต้องดูคลิปผมนะครับผม24ชั่วโมงเลย
ไม่ให้นอนเลยเหรอคะพี่ตา
ไม่ให้นอนถูกครับห้ามเข้าห้องน้ำด้วย
โอ้โหใจร้ายมากเลย
เอาข้าวมากินด้วยนะถึงจะได้หมดนะครับผมมีแถมให้เหลือให้9นาทีไปเข้าห้องน้ำแล้วกันจะดีไหม
ไม่ พอได้ไหมคะพี่ตา
โอเคครับผม
ฉะนั้นสัมมนานี้เราจะแนะนำวิธีใช้งานของ YouTube ของพี่ต้าที่มีทั้งหมด 1,400 กว่านาทีว่าเราจะใช้กันยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ
ครับจากผมเองนะครับใช้งานจริงนะครับผมแล้วก็ว่าใช้ตอนไหนยังไงแต่ละคลิปนะครับผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับว่าเอาไปใช้งานแล้วยังไงบ้าง
แล้วพบกันออน Zoom
ในงานเจาะประเด็นกับโซน7นะครับผมวันที่8สิงหาคมนะครับเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมโดยท่านผอ.เกษมนะครับขอบคุณนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ